สวัสดีครับมาพบเจอกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับวันนี้มาพบเจอกันใน อี พี ที่หนึ่งสี่สี่นะครับวันนี้มีพระนำเสนอนะครับทั้งหมดยี่สิบห้ารายการรายการละสองร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลจาก จากผมนะครับสามารถติดต่อมาช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็นี่เลยนะครับ เอ อี เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ตรงนี้เลยนะครับ ไลน์ผมชื่อเคนนะครับนะครับเดี๋ยวมารับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยวันนี้นะครับรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับอันนี้นะครับจะเป็นพระนะครับเป็นพระหลวงพ่อโตนะพี่นะผมว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อโตนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อโตเป็นเนื้อดินนะครับลงรักปิดทองนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ สองร้อยบาทรวมส่งนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สองนะครับ รายการที่สองอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ นะครับเนื้อเก่าจัดจ้านนะครับ นี่นะครับรายการที่สองนะครับภาพไม่ชัดขอภาพเพิ่มเติมได้นะ มามาต่อไปครับรายการที่สามนะครับ รายการที่สามอันนี้จะเป็นเหรียญนะพี่นะหลวงพ่อจาดนะครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับ นี่นะครับข้างแบบนี้นะครับนี่นะครับ ด้านหลังเป็นปิดตานะครับ หลวงพ่อจาดเหรียญเก่านะครับ แต่ผมไม่รู้ปีอะไรนะพี่นะอ่ะ รายการที่สามนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สี่นะครับ จะเป็นตะกรุดถักเชือกนะครับตะกรุดถักเชือกนะครับเก่าๆเลยนะครับ นะครับนี่นะครับตะกรุดถักเชือกนะครับสองร้อยบาทรวมส่งนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับจะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับมีรอยเจาะรูด้วยนะครับเหมือนเขาห้อยนะครับ เนี่ยพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เป็นเครื่องรางนะครับนะครับ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับ ด้านหลังเป็นอกเรานะครับจะ เหรียญอินโดจีนหรือเปล่าพี่น่าจะใช่นะพี่ นะมาไม่เป็นไรพี่นะสองร้อยบาทรวมส่งนะครับ มาเลยครับรายการที่ที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับนี่เก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับเนื้อเก่าจัดจ้านมากนะพี่นะ นี่นะครับมีเม็ดแร่นะครับ นี่นะครับ อ่ารายการที่เจ็ดนะ มาต่อไปครับรายการที่แปดครับพี่ รายการที่แปดอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เก่าๆนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้นะครับเดี๋ยวผมแกะออกมาถ่ายให้นะครับ นะครับ มาต่อไปครับรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับเป็นพระสมเด็จนะครับโอ้โหหลัง หลังกระดานนะพี่กดกับกระดานนะอันเนี้ย นะครับ นี่นะครับมีคราบแบบชุบลักไว้นะครับ นะครับเนื้อเก่าๆนะครับ องค์ค่อนข้างหนาอยู่เหมือนกันนะครับ รายการที่เก้านะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบนะครับ เป็นพระปิดตานะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับ นะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ นะครับรายการที่สิบนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นข้างประกบแบบนี้นะครับ นะครับไม่ทราบที่นะครับรายการที่สิบ มาต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระขุนแผนนะครับหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อโหน่งนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบสอง สิบสองจะเป็นพระซุ้มกอนะครับพี่ นี่นะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับ สิบสามเป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับ นี่นะครับสิบสามนะครับ พิมพ์ทรงสวยนะครับ สิบสามนะครับมีคราบลาดำๆด้วยนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบสี่นะครับ สิบสี่นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับนี่นะครับด้านล่างมีหนูนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับวันคล้ายวันเกิดนะครับปีสองเจ็ดนะครับรุ่น เสตุวารีนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบห้านะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นสภาพผ่านการใช้นะครับหลวงพ่อเกษมนะครับปีสามหกนะครับ นี่นะครับสำนักสุสานไตรลักษณ์ลำปางนะครับ เหรียญสิริมงคลนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเกษมนะครับสภาพน่ารักนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับ สิบหกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับจังหวัดลำปางนะครับ นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นสร้างอุโบสถนะครับ วัดขตึกเชียงมั่น สองห้าหนึ่งสี่โอ้โหอันนี้ปีลึกนะพี่ อันนี้ปีลึกนะ ปีหนึ่งสี่นะครับ สองร้อยบาทรวมส่งนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมอันนี้วันนี้ได้หลวงพ่อเกษมมาหลายองค์นะพี่นะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับเขมโกนะครับ เป็นครึ่งองค์นะครับ สร้างอุโบสถวัดกระตึกอ๋อเหมือนกันนี่นี่แต่คนละรุ่นหรือคนละรูปแบบนะพี่นะ อันนี้อันนี้เป็นปีหนึ่งสี่นะครับ เหมือนกันเลยพี่นะรุ่นออก น่าจะออกปีเดียวกันเลยปีหนึ่งสี่นะครับ นะครับนี่ครับสร้างอุโบสถเหมือนกันนะครับแต่เหรียญรูปไข่กับเหรียญกลมนะพี่นะ นะครับอันนี้ปีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่นะครับ สองร้อยบาทนะครับรวมส่งนะครับ น่าจะเป็นรุ่นแรกนะพี่นะนี่ นะครับอ่ะไปต่อพี่ รายการที่สิบแปดนะครับ สิบแปดนะครับเป็นหนุมานนะครับหลวงปู่หมุนนะครับชมพูนุชนะครับ นะครับสี่สามนะครับนี่นะครับด้านล่างมีรูนะครับ นี่นะครับลงทองนะครับฐานแดงนะครับ หนุมานตาแดงนะครับนี่นะครับ นะครับสองร้อยบาทรวมส่งนะครับหลวงปู่หมุนนะครับ หนุมานชมพูนุชนะครับเขาเรียกกันนะครับ ภาพไม่ชัดขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่ นะอ่ะต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับ สิบเก้านะครับจะเป็นเหรียญนะครับโหเหรียญนี้แบบ สวยนะพี่นะหลวงปู่ค่ำนะครับสามเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับ สวยแบบคลาสสิกอะพี่ วัดวังว่านะครับจังหวัดระยองนะครับ หลวงปู่คล่ำนะครับ ต่อไปครับอันนี้ที่เด็ดพี่ นะครับ พระราชสังวา หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับบุกเสกสามไตรมาสนะครับ ปีสองหนึ่งถึงสองสามนะครับ นี่นะครับด้านในนะครับ โอ้โหยังแน่นเลยพี่ผมไม่ได้แกะอะไรนะพี่ มายังไงก็อย่างนั้นเลยนะพี่ผมไม่ได้แกะดูเลยก็มาแกะพร้อมพี่เนี่ยมาดูให้ มาดูพร้อมพี่นี่แหละนะโอ้โหแน่นจริงพี่ แน่นตึ๊บเลย แน่นจริง แกะออกไม่ได้ต้องดันข้างหลังอะพี่ นี่นะครับเป็นหลวงปู่โตะนะครับ มีตะกรุดนะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นยันอย่างนี้นะครับ หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะครับมา รายการที่ยี่สิบนะครับสองร้อยบาทรวมส่งนะครับ อ่า แป๊บหนึ่งพี่ เก็บก่อน โอ้ย นี่นะครับ หลวงปู่โตะนะครับพร้อมกล่องเดิมๆนะครับมา เล่นหาเท่าไหร่ผมไม่สนใจพี่ผมขายสองร้อยเหมือนเดิมเลยพี่นะ นะครับผมขายถูกนะ อันนี้เป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ มีเห็นไหมมีรันเลขด้วยนะพี่นะ เป็นเหรียญประกบนะครับนี่นะครับด้านหลังเป็นเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับ พร้อมตลับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญรุ่นสร้างอุโบสถนะครับเขาเรียกอย่างนะพี่นะเดิมๆเลยนะชักวัดเลยนะตลับเนี่ย นะครับ ที่สองร้อยบาทรวมส่งนะครับไปพื้นที่แพงนะพี่นะ แต่ไม่เป็นไรซื้อกับผมนะครับราคาถูกแน่นอน มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นพระปิดตานะครับโอ้โหเนื้อแบบออกกะลาเลยนะครับ ดูเลี่ยมมาแบบคลาสสิกแล้วนะพี่นะ เปิดหน้าเปิดหลังกลัวหลวงพ่อไม่ช่วยมั้งเนี่ย ดูนะดูเนื้อเนี่ยโอ้โหเนื้อแบบ คุกลักแบบออกกะลาเลยอะพี่ ผงคุกลักแบบออกกะลาเลยนะ นะครับอันนี้นะครับสองร้อยบาทรวมส่งนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับที่ระลึกนะครับ อะไรหอศิลป์หลวง อะไรหอศิลป์พ่อหลวงนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับปีห้าสี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่าพี่นะผมก็ดูแยกเนื้อไม่ออกนะครับ นะครับนี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ ถ้าเนื้อเงินพี่ก็ท่วมเลยนะ อ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่จะเป็นพระปิดตานะครับมีคราบลักบางๆนะครับ ติดอยู่นะครับนี่นะครับเป็นหลังแบบนะครับ ก็ใกล้จะแบบ กระเทาะหมดแล้วนะ ผ่านการเวลามานะพี่นะ ปิดตานะครับพิมพ์หน้าแก้วหลังแบบนะครับ นะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ มาต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับ อันนี้เป็นปิดตานักกล้ามนะครับเขาเรียกว่าปิดตานักกล้ามนะครับ นักกล้ามพิมพ์เล็กนะครับ นะครับนะครับปิดทองร่องชาตินะครับนี่ชาติแดงนะครับเป็นยันยัน ยันหลังเป็นกระบองไขว้นะครับ แต่ผมหาข้อมูลให้พี่ๆแล้วเขาเขียนว่าอะไรนะเป็นของ หลวงปู่ศรีนะ หลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลาพี่เจ้าคุณศรีอ่ะ วัดอ่างศิลานะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่นะแต่ก็เอาแค่สองร้อยบาทรวมส่งนะครับ นี่นะครับพี่นะ เอาแค่สองร้อยบาทรวมส่งนะครับ นะครับ แต่เขาเขียนเป็นปีลึกนะพี่แล้วปีอะไรนะ ปีศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าหรือศูนย์เจ็ดเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะ เจ้าคุณศรีนะครับ วัดอ่างศิลานะครับ ปิดทองรองชาตินะครับ ชาติแดงชาติเหลืองนะครับ ด้านหน้าจะเป็นชาติเหลืองปิดทองนะครับ ด้านหลังจะเป็นชาติแดงนะครับ อ่ะ นะครับอ่ะสองร้อยบาทรวมส่งนะครับก็หมดไปแล้วนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการรายการละสองร้อยบาทนะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับไลน์ผมชื่อเคนนะครับ นะครับ ภาพไม่ชัด ภาพไม่ดูแล้วเบอร์พี่สามารถ ขอภาพเพิ่มเติมได้ทางทางนี้เลยนะครับ ภาพเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้นะครับใน อี พี ที่หนึ่งสี่สี่ นะครับ ขออนุญาตไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ